สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่านมาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวที่หนึ่งกันเลยอาร์เนอ สล็อตเปิดเผยว่าอาจจะต้องใช้งานโดมินิกโซบอสไลยืนเป็นแบ็คขวาในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่สองที่ลิเวอร์พูลของพวกเราจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คหลังจากที่เจเรมี่ฟริมปงมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงขณะที่โจโกเมสและคอนเนอร์แบรดลีย์ยังไม่พร้อมลงสนามทั้งคู่ต่อกันที่ข่าวที่สองครับอาร์เนอ สล็อตบอสใหญ่ของหงแดงลิเวอร์พูลของเรารู้สึกแปลกใจกับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของเฟเดริโก เคียซ่าและเชื่อว่านี่จะทำให้เขามีบทบาทสำคัญกับทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้กุนซือชาวดัตช์ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะพาลิเวอร์พูลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คในคืนวันจันทร์ที่จะถึงนี้ถ้าเฟเดริโก เคียซ่ามีโอกาสลงสนามมากขึ้นเขาจะมีโอกาสสร้างผลงานหรือได้เวลาลงเล่นมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีสภาพความฟิตไว้ได้เหมือนตอนนี้หรือเปล่าผมมองเห็นเฟเดริโก เคียซ่าที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงจากฤดูกาลก่อนซึ่งถือเป็นเรื่องปกติเพราะตอนนั้นเขาพลาดการซ้อมปรีซีซั่นไปหลายส่วนก่อนจะต้องมาปรับตัวเข้ากับจังหวะการเล่นที่ถี่และความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่ดีกว่าเมื่อก่อนมากซึ่งเราเห็นแล้วว่าเมื่อทีมต้องการประตูแล้วผมมองไปที่ม้านั่งสำรองผมมีเพียงเขาและลีโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งวัยสิบหกปีเป็นตัวเลือกในแนวรุกดังนั้นสำหรับผมแม้ลีโอเอ็นกูโมฮาจะทำได้ดีในช่วงปรีซีซั่นแต่การเลือกส่งเฟเดริโก เคียซ่าลงสนามถือเป็นเรื่องปกติและเขาก็ตอบแทนทีมได้ในทันทีประตูสำคัญของเฟเดริโก เคียซ่าในเกมเอาชนะบอร์นมัธ สี่ต่อสอง นัดเปิดฤดูกาลถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเขากับลิเวอร์พูลของพวกเรามาต่อกันที่ข่าวที่สามครับเอ็ดดี้ฮาวยอมรับว่าสโมสรนิวคาสเซิลกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตกเป็นรองกับกรณีของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนที่เจ้าตัวต้องการย้ายออกจากทีมนิวคาสเซิลดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีจะไม่ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคืนวันจันทร์ที่จะถึงนี้ที่นิวคาสเซิลจะเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลไม่ว่าอย่างไรเรื่องนี้จะต้องจบลงก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในวันที่หนึ่งกันยายนนี้และเอ็ดดี้ฮาวก็รู้ดีว่านิวคาสเซิลจะขาดความเฉียบคมในแดนหน้าลงไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนกุนซือวัย สี่สิบเจ็ด ปีเปิดเผยว่าเขาและอเล็กซานเดอร์อิซักได้คุยเรื่องอนาคตกันตั้งแต่ก่อนจบฤดูกาลที่แล้วนี่คือสถานการณ์ที่เราไม่มีทางชนะเลยไม่ว่ามันจะจบแบบไหนผมพูดแบบนี้มาตลอดทั้งช่วงซัมเมอร์มันเป็นเรื่องที่ยากที่สโมสรจะต้องรับมือเรารักอเล็กซานเดอร์อิซักในสิ่งที่เขาทำเพื่อสโมสรตั้งแต่ผลงานความทุ่มเทความเป็นมืออาชีพแต่มันเป็นเพียงไม่กี่เดือนที่โชคไม่เข้าข้างพวกเราเลยและตอนนี้มันใกล้จะจบลงแล้วมันจะจบลงในเวลาไม่นานนี้และเราจะได้กลับมาโฟกัสกับเรื่องฟุตบอลกันอีกครั้งอิซักเพิ่งจะกดดันสโมสรมากขึ้นในสัปดาห์นี้โดยการออกมาแถลงการเรื่องคำสัญญาที่ถูกทำลายเกี่ยวกับอนาคตการย้ายทีมของเขาซึ่งถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธอย่างรวดเร็วโดยสโมสรนิวคาสเซิลได้ตั้งค่าตัวของอเล็กซานเดอร์อิซักไว้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เอ็ดดี้ฮาวซึ่งคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักมาจากเรอัลโซเซียดาดโดยค่าตัว หกสิบสาม ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง ยอมรับว่าเขาไม่เคยได้คุยกับนักเตะในช่วงสัปดาห์นี้เลยแต่ยืนยันว่านักเตะสามารถกลับมามีส่วนร่วมกับทีมได้หากสถานการณ์เปลี่ยนไป เมื่อถูกถามว่าอิซัคจะเต็มที่กับทีมอีกหรือไม่ ถ้ายังอยู่กับทีมต่อไป เอ็ดดี้ฮาวตอบว่าถ้าคุณจะเลือกนักเตะลงสนามสักคนหนึ่ง เขาจะต้องพร้อมทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอ ผมเชื่อแบบนั้นมาตลอด เพราะหน้าที่ของผมคือสร้างทีมที่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ส่วนเรื่องอื่นๆ อารมณ์ความรู้สึกของคนเราเปลี่ยนได้เสมอ บางวันเขาอาจไม่พร้อม แต่ไม่กี่วันต่อมา เขาอาจจะพร้อมกลับมาลงสนามก็ได้ เอ็ดดี้ฮาวเชื่อว่าถ้าวันนั้นมาถึง อเล็กซานเดอร์ อิซัคจะได้รับการต้อนรับกลับมาจากเพื่อนร่วมทีม มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเขา และนักเตะทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันที่ไม่มีเขาอยู่ในทีม แต่ทุกคนก็รับมือกันได้ดี ถ้าอเล็กซานเดอร์ อิซัคตัดสินใจกลับมาเล่นให้กับเรา เพื่อนร่วมทีมจะต้อนรับเขากลับมาอย่างแน่นอน ขณะเดียวกัน นิวคาสเซิลยังเตรียมรับข้อเสนอใหม่จากลิเวอร์พูลอยู่เสมอ และกำลังมองหากองหน้าตัวแทนทั้งอิซัคและคาร์ลวิลสัน ที่เพิ่งหมดสัญญาออกไปจากทีม โดยมีโยฮันวิซ่ากองหน้าของเบรนท์ฟอร์ด และยอร์เกนสเตนลาเซนของวูฟเป็นเป้าหมายหลัก มาต่อกันที่ข่าวที่สี่ครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าลิเวอร์พูลและคริสตัลพาเลซยังคงอยู่ในขั้นตอนการเจรจาสำหรับมาร์คเกฮี และดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอน ก่อนตลาดซื้อขายจะปิดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ การได้มาร์คเกฮีซึ่งเป็นกองหลังตัวหลักของพาเลซและทีมชาติอังกฤษจะช่วยเติมเต็มแนวรับลิเวอร์พูลที่ขาดแคลนหลังเสียคอนซ่าไปให้กับเลเวอร์คูเซ่น อย่างไรก็ตามราคาคาดการจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์ อาจเป็นจุดตัดสินชี้ขาดในดีลนี้ มาต่อกันที่ข่าวที่ห้าครับ ลูอิส สตีลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าอนาคตของเจเดนแดนยังคงไม่มีความแน่นอนในเวลานี้ และยังไม่รู้ว่าเขาจะโดนยืมตัวออกไปจากทีม หรืออยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ หลังจากที่เจเดนแดนกลับมาจากอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่หลังได้แล้ว และเขากลับมาลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปบ้างแล้วในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา และล่าสุดเจ้าตัวก็ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูล ยู ยี่สิบเอ็ด ในเกมที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้ และเจ้าตัวก็ยิงได้หนึ่งประตูอีกด้วย ทั้งนี้บางคนในสโมสรลิเวอร์พูลเชื่อว่ามันอาจจะคุ้มค่าที่จะเก็บเจเดนแดนไว้เป็นตัวเลือกสำรองในทีมชุดใหญ่ หากลิเวอร์พูลไม่สามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวกองหน้าคนไหนเข้ามาเพิ่มได้อีก เนื่องจากเจเดนแดนอาจจะช่วยเรื่องที่ทีมขาดความลึกในตำแหน่งแนวรุกได้เช่นกัน มาต่อกันที่ข่าวที่หกครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าลูอิส คูมาร์ปีกดาวรุ่งของลิเวอร์พูลตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้โดยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว บรรลุข้อตกลงแล้ว และลูอิส คูมาร์เองก็เตรียมที่จะเข้ารับการตรวจร่างกายในขั้นต่อไป ปีกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีรายนี้เชื่อว่าการย้ายไปยังเบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลนั้นจะช่วยพัฒนาฝีเท้าของเขาให้ดียิ่งขึ้น แต่คูมาร์ไม่น่าจะพร้อมลงเล่นในเกมที่พบกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ มาต่อกันที่ข่าวที่เจ็ดครับ อาร์เนอ สล็อตโค้ชของลิเวอร์พูลออกมาพูดถึงการเริ่มต้นที่น่าประทับใจของเจ้าหนูโจนี่เลโอนี่หลังย้ายมาจากปาม่าเมื่อสัปดาห์ก่อน โจนี่เลโอนี่แจ้งเกิดเต็มตัวในเซเรียอาในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวติดทีมชาติอิตาลี ยู สิบเก้า ปี และทันทีที่เจ้าหนูโจนี่เลโอนี่มาถึงก็ลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ที่ แอคซ่า Training Center แบบปรับตัวได้เนียนเลย อาร์เนอ สล็อตกล่าวว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีเลยนะ เหมือนกับคนอิตาเลียนทั่วไป ตอนนี้เขาซ้อมกับเราไปแล้ว สาม ครั้ง แค่ดูค่าตัวของเขาที่ลิเวอร์พูลของเราจ่ายไป ก็บอกได้แล้วว่าเขาโตเกินวัยจริงๆ และนั่นแหละคือสิ่งที่ผมเห็น เขามาอยู่กับเราด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี แต่เล่นกับเพื่อนใหม่ๆได้เหมือนอยู่ที่นี่มานานแล้ว น่าประทับใจมาก เขาสูงใหญ่และรวดเร็ว เล่นบอลได้ดี แน่นอนว่ามันมีเหตุผลที่เรายอมจ่ายค่าตัวดาวรุ่งราคานี้ เพราะเรามองว่าเขาเป็นแข้งอนาคตไกล เขาซ้อมไปสามเซสชั่นก็ดูดีเลย มันยังสะท้อนให้เห็นด้วยว่าทีมของเราน่ะบรรยากาศดีขนาดไหน ใครก็ตามที่เข้ามาใหม่จะรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่แรก เพราะนี่คือกลุ่มนักเตะที่ยอดเยี่ยม และเป็นกันเองมากๆในการเริ่มต้นเส้นทางใหม่กับลิเวอร์พูล มาต่อกันที่ข่าวที่ แปด ครับ อัปเดตการบาดเจ็บของคอนเนอร์แบรดลีย์หลังติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ไมเคิลโอนิลผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์เหนือได้เรียกตัวคอนเนอร์แบรดลีย์ติดทีมสำหรับโปรแกรมทีมชาติเดือนหน้า ทั้งที่เจ้าตัวยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาคอนเนอร์แบรดลีย์กลับมาซ้อมกับลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สาม สัปดาห์ก่อนเกมบุกเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์ค แต่หลังจากวอร์มอัพร่วมกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว เขาก็แยกออกไปซ้อมฟื้นฟูความฟิตกับหัวหน้าฝ่ายฟิตเนสคอนนันเมอร์แทคาดว่าคอนเนอร์แบรดลีย์จะยังไม่พร้อมลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในเกมถัดไป แต่การที่เขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือสำหรับเกมที่จะพบกับลักเซมเบิร์กในวันที่ สี่ กันยายน และพบกับเยอรมนีในวันที่ เจ็ด กันยายนบ่งบอกถึงความมั่นใจในความฟิตของเขา ไมเคิลโอนิลกล่าวหลังประกาศรายชื่อว่าเราต้องประเมินสภาพร่างกายของคอนเนอร์แบรดลีย์อย่างรอบคอบสำหรับ สอง เกมนี้ แต่เราคาดหวังว่าเขาจะพร้อมลงสนาม เราจะคุยกับลิเวอร์พูลเพื่อฟังความเห็นของพวกเขา หวังว่าคอนเนอร์แบรดลีย์จะได้ลงสนามก่อนที่เราจะเรียกตัวเขาไปร่วมทีมในอีกสัปดาห์ข้างหน้าลิเวอร์พูลเหลืออีกเพียงหนึ่งเกมหลังจากเจอนิวคาสเซิลก่อนพักเบรกทีมชาติ นั่นคือเกมพบกับอาร์เซนอลในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม โดยเยเรมี่ฟิมปงจะยังไม่พร้อมจนกว่าจะพ้นช่วงเบรกทีมชาติ ทำให้คาดการณ์ว่าคอนเนอร์แบรดลีย์จะมีชื่อในเกมพบกับอาร์เซนอลและอาจได้ออกสตาร์ทหรือเป็นตัวสำรอง สิ่งนี้จะเปิดโอกาสให้นักเตะเยาวชนรายนี้ได้เรียกความฟิตและพิสูจน์ตัวเองเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในระยะยาวในช่วงที่เจเรมี่ฟิมปงยังบาดเจ็บ ไมเคิลโอนิลยังกล่าวเสริมว่าคอนเนอร์แบรดลีย์ยอดเยี่ยมมาก เขาอาจจะผิดหวังเพราะช่วงปรีซีซั่นของเขาเป็นไปได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่การแข่งขันที่สูงในสโมสรใหญ่แบบลิเวอร์พูลคุณไม่อยากเจ็บเลย เพราะมันยากที่จะกลับมาแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง แต่เขาจะได้โอกาสเพราะพรีเมียร์ลีกอังกฤษและแชมเปี้ยนลีกมีโปรแกรมถี่ยิบ อย่างไรก็ตาม ทีมชาติและสโมสรจะไม่เสี่ยงกับความฟิตของคอนเนอร์แบรดลีย์และจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพิ่มเวลาการลงสนามให้กับเขาทั้งในระดับสโมสรและในทีมชาติอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า และนี่คือข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้สามารถให้กำลังใจผมได้ โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ แล้ววันนี้ผมมีคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปพิเศษนะครับ เกี่ยวกับเจ้าหนูโจนี่เรลนี่นะครับ ที่ผมทำพิเศษจริงๆ ละเอียดเจาะลึกเลย หลังจากที่แฟนบอลลิเวอร์พูลได้ชมคลิปที่ผมทำนะครับ เกี่ยวกับเจ้าหนูโจนี่เรลนี่นะครับ จะรู้จักเจ้าหนูคนนี้มากยิ่งขึ้น และก็เห็นฟอร์มการเล่นในฤดูกาลที่แล้วที่เขาลงสนามให้กับปาม่าทั้ง สิบเจ็ด นัดนะครับ ว่าเขามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนนะครับ อย่าลืมไปรับชมกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ